กรอบแว่นแบบไหนเหมาะที่จะตัด progressive เลนส์ กรอบแว่นถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในการตัด progressive เพราะจะทำให้คุณได้มุมมองการมองภาพที่ครบสมบูรณ์ ใส่สบาย และไม่ต้องปรับตัวเยอะนั่นเอง วันนี้มาดูกันค่ะว่าปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกกรอบแว่นมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกที่เราต้องสังเกตเลยคือ ต้องเลือกกรอบที่มีแป้นจมูกค่ะ เพราะตัวแป้นจมูกจะสามารถปรับล็อกให้กระชับ เวลามองจะได้สบายตา 2. ควรคำนึงถึงน้ำหนักของกรอบแว่น ควรเลือกเนื้อวัสดุที่เป็นไทเทเนียม เพราะจะให้น้ำหนักที่เบาใส่สบาย ใส่ได้ทั้งวันนั่นเอง 3. ควรคำนึงถึงขนาดของกรอบค่ะ ไม่ควรเลือกกรอบที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กเกินไป กรอบความสูงอยู่ที่ 32-36 มิลกำลังพอดีค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาสายตายาวและอยากใช้ progressive สามารถเข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำหรือทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงินค่ะ